Fishing_Of_The_Day นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่คลองดอนราวนะ เดี๋ยวเสียงเรือเสียงเรือ แต่เช้าเลย วันนี้มา7 โมงประมาณ7:30แล้วตอนนี้ วันนี้เอาเหยื่อใหม่มาทดลองนะฮะ เป็นตัว prototype เดี๋ยวมาอีกแล้ว เรือมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ตาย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 หูแตกพอดี ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหยื่อ prototype เราจะมีผลงานไหมนะฮะ กับกระสูบคลองดอนราว
ผมแบนโซดาสีน้ำแข็งนี่แล้วค้างต่อครับ ไม่เอาครับ ครับ พี่มาลักสี่แล้ว ลักสี่แล้วบอกพี่เลยมาไม่หมดมาได้สองคนทำไม่ไหวตัวทำไม่ไหว เอาเลย เดินมาไม่หมดไง เอาเราไปเดี๋ยวพี่ขึ้น ค้างสองด้วยนะครับ ไปสองคนเนี่ยครับโอ้ไปแต่คนละเดี๋ยวไม่ไหวครับเยอะฝั่งนี้ไม่ไหวครับพี่ครับ ไม่ไหวแน่เอาเรือไม่ได้เหรอ
พี่เสโดนแล้วกัดเหยื่อ LAMPO นะ LAMPO ขอดูชัดๆหน่อยดิ นี่นะ LAMPO PROTOTYPE นะ ได้แล้วก็ release ไหนพี่เสได้สุดยอดมากเลยเนี่ย ผมยังไม่โดนตัวเลย <laughs> วันนี้หนวกหูนิดนึงนะ EP นี้หนวกหูนิดนึงเพราะว่าวันนี้มีงานวัดหลักสี่นะฮะ เรือจะเยอะมากวันนี้ ทั้งเรือเดิมๆทั้งเรือซิ่งเดี๋ยวดูเรือซิ่งกำลังมา วันนี้หนวกหูนิดนึงนะ บอกเลยว่าหูแตก เอ้าโดนอีกแล้ว
มีสายสวยด้วยนะ
โอ้ยไซส์สวยไซส์สวย LAMPO อีกแล้ว จั่วริมตลิ่งนะฮะ นี่พี่เสใช้สีอะไรครับเนี่ย
สีส้ม ส้มทอง Orange Gold
วันนี้เรามา test เหยื่อกันนะพี่เสก็กดไป2แล้วในขณะเดียวกันผมก็ยังแห้วอยู่เลยนะ
กินท่าไหนแล้วลูกฮะ
ปล่อยนะ โอเคหาตัวกันต่อครับ <laughs> เรือซิ่งเยอะเหลือเกิน วันนี้มีงานบุญนะมีงานบุญ เขาก็เลยรวมตัวกันทำบุญกัน เรือแต่ละตัวนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ งามๆเลย เดี๋ยวเราล้วงใต้ตึกกันดู เนี่ยใต้ฟุตบาทเนี่ย ดูแล้วสีนี้น่าจะไม่กินเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีดู <laughs> ทีนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีครีมครีมนะครีมครีมไม่เหลือบสีด้านๆเลย เพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะวันนี้น้ำค่อนข้างขุ่น เอ้าโดน หลุด <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ประกัดใต้เท้าเลย กำลังจะยกเหยื่อขึ้น เอ้าโดนอีกแล้ว หลุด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  อะไรวะ อาย โดนแล้วนะฮะ เอ้าหลุด <laughs> อะไรกันเนี่ย กำลังจะเอามาให้ กล้องดูซะหน่อย กัดเป็น LAMPO นะ LAMPO สีครีมครีมนะสีครีม กัดอยู่ใต้เท้าเนี่ย ไปหาตัวต่อดีกว่า เอาโดนอีกแล้ว เอาหลุดโอ้อะไรวะ วันนี้สงสัยคงจะไม่ใช่วันของ LAMPO นะ <laughs> กัดไม่เต็มอ่ะขนาดเปลี่ยนตะขอเบ็ดใหม่แล้วนะ อัปเกรดเป็นตะขอเบ็ดดีคอยนะดีคอยเบอร์14 โอ้ย ให้เห็นสักทีเลยเขาหล่อมามากแล้ว <laughs> สูบแว้นนะกระสูบแว้น เมื่อกี้มันกัดก่อนหน้านี้มันมีไซส์อยู่ เดี๋ยวเขาไปก่อน มาว่ากันต่อนะ ตัวนี้กัดเป็น LAMPO นะ ผมเปลี่ยนตะขอเบ็ดใหม่เป็น Decoy นะ เพราะว่าตะขอเบ็ดเดิมเนี่ยมัน ไม่อยู่ LAMPO Prototype เดี๋ยวลองมา test กันก่อนวางขายนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะวางขายเมื่อไหร่เหมือนกัน เฮ้ย <laughs> กัดหลายทีนะแต่ไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ไปโหดนะพี่นะ เงียบเลย
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไซส์ดีอยู่นะไซส์ดีอยู่ <laughs> เอ็ม <laughs> มาแล้ว <laughs> LAMPO <laughs> เหมือนจะโดนตะข่ายเข้ามาแล้วอ่ะโอ้ยสายไฟ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่กัดเป็น LAMPO นะ สีครีม ไม่ดีอยู่นะฮะสำหรับกระสูบคลอง ปล่อยเข้าไปนะ ไป bye bye เมื่อเจ้าโตกว่านี้ค่อยเจอกันใหม่ นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว กัด LAMPO นะคอข้างๆเขื่อน โอ้โหกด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  โหเดินกันไวเหลือเกินพวกก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่นะกัดเป็น LAMPO นะ เคาะข้างๆตะลิ่งโดนเลยใต้บ้านด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเอาไว้นี่ก่อนนะไม่เก็บนะไม่เก็บไม่เก็บ แต่ว่ามันมีฝูง หายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราปล่อยนะ ไป กลับไปหาเพื่อนๆ ผม5แล้วนะ
4
LAMPO นะ LAMPO สีทองนะฮะ
เก่าขึ้นอย่างไร
ชิบหายแล้วเอาขึ้นไงวะเนี่ย
ดึงขึ้นมาตรงๆเลย ดีดได้ปะ ดึงเลยขาดเลย
ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ อืม ไม่รู้
ทำแล้วนะ
วันนี้ก็ จบกันไปนะ มาเร็วกลับเร็วไปหน่อยเพราะว่า นอกจากเรือแล้วนี่ฝน ครึ้มมาเชียร์ ฝนกำลังจะมาวันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนนะส่วนเหยื่อ prototype นี่ยังไม่กล้าให้คำตอบว่าจะวางขายเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวขอ test อีกสักหน่อยก่อนนะครับ วันนี้ บ๊ายบายครับผมเจอกัน EP ต่อไปนะฮะ